อะไรจะบอก เฮ้ยข่าวดีหรือข่าวอะไรวะ เอากลางๆละกัน เอากลางๆ เอากลางๆ ก็คือแบบ ข่าวร้ายใน Grow a Garden ตอนนี้ก็ เลยสามทุ่มไปแล้ว ผมทำใจไม่ได้ปะ ทำใจไม่ได้ปะ ก็คือแบบ ทางไอ้ Grow Garden อะ มันไออัปเดต อัปเดตใช่ไหม แล้วไอ้ลุงพ่อค้าที่ขายเมล็ด วัชพืชให้เราอะ
ต้องต้องเอานี่มาพันก่อน
มัน ไปแล้ว
แล้วไปทำแผลก่อน
ไปแล้ว
เพราะถ้าพลาสเตอร์มันจะแน่นเกินเดี๋ยวแผลมันจะอักเสบ ต้องต้องใช้ เนี่ยที่ ที่ตอนที่พ่อพันเท้าตั้ง
เนี่ย
ปิดก่อน
เตอร์
มาฝั่งนี้ ไม่ไม่ไม่พลาสเตอร์มาฝั่งนี้ ที่พ่อเคยพันให้ตั้ง ถ้าพลาสเตอร์มันจะแน่นเกินมันจะทำให้แผลอาจจะไอ้นั่นได้ แบบว่าอักเสบ
อ๋อนี่
เออ ที่พ่อทำแผลให้ตั้ง
เอาเอาอันนี้ไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่นี่อันนี้หรือเปล่า ที่เป็นไอ้ที่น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 ี่อันเหลือนี้เดี๋ยว
เออเหมือนกัน
เออ ก็มองไม่เห็น มันทำให้แผลโป่งเออเอามาเดียวไม่ต้องเยอะ
อันเดียวเนี่ย
นี่อันนี้โอ้โห แล้วเตรียม ผ้าพันไม่ใช่ผ้าพันก่อน
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ที่ปิด
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอันนี้อันนี้หรือเปล่าอันแกะอันนี้มองไม่เห็น อันเมื่อกี้ไหนอันนี้เหรอ อันไหนเมื่อกี้ตรงอันไหน
ตรงอันนี้
เดี๋ยวเขาแกะไม่ได้
อย่าแกะ
อันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนดูดิ ที่พันหรือเปล่า หรือว่าเขาใช้แค่นี้หรือว่า
มันเหมือนกัน
ในเมื่อกี้อันไหน
เนี่ยอ๋ออันนี้เหรอ เหมือนกันอะ
อ่ามา อ๋อเหมือนกันนะเก็บ <coughs> เก็บ
โอ้
อันนี้เออใช้อันนี้เก็บด้วยนี่เอาเก็บ
เคเค
โอ้โหเปลืองมากเอาเก็บเก็บเก็บ
ทุกคนรอก่อน
นี่ด้วย
ผมทำไงให้ป๊าป๊าก่อน โอ้เก็บไม่ได้นะ
เนี่ย นี่อะไร อ่ามันเละอันนี้อันเดียวกันนี่หว่า
อันเดียวกัน
อะไรนี่อะไรมันอ๋อรู้แล้วเอาใช้นี้ โอ้ดูจน
แสบ
มันบวมไม่ดูดูดูดิมันบวมแบบ
อืม
โอ้โหเนี่ยพ่อ มันจะติดปะเนี่ยมันเวลาเอาออกมันจะ
ออกง่าย
โอ้เดี๋ยวดูแค่นี้ก็เปิดแล้ว อ่ะพันบอนะ
แสบไหมตอนนี้
ก็เจ็บอยู่แล้ว เอาคุณนั่นเบาๆแล้วกัน ได้ยัง อันนี้อันนี้เก็บด้วยนะเก็บด้วย อย่าอย่าให้มันโดนอากาศ
เดี๋ยว
ได้ยัง
ได้แล้ว
พันตามนี้ เบาๆนะอย่าแน่นนะมัน ก็จะเจ็บ ดึงปึ๊บ ขึ้นมา เดี๋ยวอย่าแน่นเยอะ เอ้ย แน่นเกิน
ไอ้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึงดึงขึ้นอ่าดึงขึ้นหรือว่ากดไว้ดึงดึง คุณแน่นเกินอย่าเพิ่ง เลือดพ่อจะไม่ไหล คุณอุ๊ยโอ้โหแสบเลย ดึงมา ดึงไปก่อนนะอย่าเพิ่งนั่นนะอย่าเพิ่งปิดดึงไปก่อนดึงดึงไปอีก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 อ่ะพอพอ ปล่อย ไม่เลย มันแน่นแล้ว แน่นเกินเดี๋ยวเลือดพ่อไม่ไหล
ปล่อยปล่อย
อ่ะอ่ะดึงไปอีกดึงอีก ดึงอีกอ่ะแล้วก็พันมา พันมาทางนี้ให้มันโดน นี่ตรงนี้อันนี้ด้วยเบาๆนะ อ่ะดึง ดึงดึงเรื่อยไปก่อนดึงไปก่อนโอเคอ่ะ พันมาฝั่งนี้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  ปึ๊บขึ้นไป ดึงไปดึงไปก่อนดึงไป อ่ะพอ เอาลงมา แล้วทีนี้เอ้ยเบาๆเลยแล้วก็เอาอะไรมาตัด
ที่ระลึกนะครับนะครับเป็นกางเกงมวยชิงมาภูมิครับให้กับ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยหรือว่านายณัฐพลนั่นเองครับ
เอามาตัดนิ้วพ่อ
แล้วก็
ไอ้สัตว์เจนี่มาตัดนิ้วเฉย
ร่วมเดินทางสร้างความยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ
เพิ่งรักษานิ้วจะมาตัดนิ้วซะงั้นไอ้ อะไรอะไรวะ
มาแล้วทุกคน
ไปไปไปเอาเก็บเก็บของไม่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 เก็บอุปกรณ์
ประเด็นเนี่ย ประเด็นประเด็น
เก็บอุปกรณ์
หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ
แต่แม่ใส่ถุงให้เรียบร้อย
ผมไม่ชอบเลยคุณผมกลัวว่าจะ
แล้วนั่นนี่อะไรเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
อยากให้อีเวนต์อันนั้น
ไม่ไม่นี่อันนี้ไม่ต้องอันนี้เผื่อใช้
แล้วไข่ ไข่อันนั้น ไข่
แม่มัวแต่ไลฟ์สดมัวแต่เล่นเกม
ไข่
มั่วเลย
ไข่ไอ้ไข่ผึ้งอะ
เกมไม่
เอาจากไหนอะอยากรู้อะ ไข่ผึ้งเอาจากไหน อืม อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนอะ เฮ้ย มันมาจากไหน นี่มันมาจากไหนอะ มีผลแคนดี้แน่นอน หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่มีผลแคนดี้ว่ะ ไม่มีผลแคนดี้ก็นึกว่าจะมี ไม่มีอ่ะไม่มีผลแคน
แล้วไม่ชาร์จโทรศัพท์ไว้เหรอ
พ่อชัดเลย
อ๋อ
ไม่มีผลแคนดี้บอสซ่าไหม อ่ะซื้อมาสิบล้าน ตืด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 ตัวแล้ว อย่าสูงนะขี้เกียจไปเก็บ นั่นไงไม่น่าปลูกเลย ต้องทุบต้นมะพร้าวทิ้งอ่ะ ถึงจะไปได้ นางไม้จ้านางไม้จ๋า ขอแมงปอสักตัวเฮ้ยคนละค่ะ โอเค ไป
ปิดปิดปิดเอา
แป๊บ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง อยากได้อันนี้ มันเอามาจากไหนอะ ได้ฟรีหรือเปล่า มีเงินบอลด้วย <coughs> อันนี้ไม่อยากได้ที่สุด พริก กับโกโก้เลย
อ้าวหมอนหาย
อยากได้ก็เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ด้วยไข่ใหม่
อืม
อืม
หมอนพ่อ
ตอนที่ไม่เคยได้อะอยากได้อะ
หมอนหาย
อืม ใส่เมล็ดเลย ใส่เมล็ดเหรอ อ๋อต้องใส่เมล็ด แต่ลองเอาเมล็ดสักเมล็ดหนึ่ง
อืม
ก็ได้ เออ
เบอร์ไหนนะเบอร์ไหน
เบอร์สามมั้ง
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ไป เฮ้ยอันนี้ยังไม่ไป
ไม่ใช่พ่อให้กลับบ้านเดี๋ยวให้พ่อรีบนอนมันจะได้หายเร็วๆเวลา
เออ โอเค
อืม
ลองเอาแครอท
ฉี่ไม่ฉี่ อ๋อไหนก็ หมอนอยู่ไหนหมอน มันแน่นไหมดูดิดูที่ทำดิ ตัดตัดดูมันแน่นไหม มันจะหลุดไหมหรือยังไง เพราะบางทีถ้าพ่อนอนบางทีถ้ามันหลุดมัน มือพ่ออาจจะไปโดนอะไรแบบนั่นนะเลือดอาจจะไหลก็ได้
เออมันน่าจะไม่แน่นไอ้ตรงนี้แบบมัน
มัน
ตรงเนี้ย
บีบบีบให้มันแน่น
เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่แน่น
อ่าคุณคนทำ
เหมือนมันไม่แน่นนะ
แล้วถ้าพ่อนอนมันโดนอะไรมามันจะเลือดพุ่งเหมือนตอนที่อยู่นาอะไรนะเลือดโตก็จะตกใจเฮ้ยทำไมเลือด
พ่อต้องยอมรับชะตากรรม
เลือดเดินมาเอา
พ่อพ่อยอม พ่อต้องยอมรับชะตากรรม
อ่าตายตายตาย
ต่อไป
คุณเป็นคนทำแผลให้คุณก็ต้อง
<laughs> อะไร
ทำให้มันดีๆดิ
อะไรอะ
เอาพอนอน
อะไร มันคืออะไร
นะพอแล้วนอนเปิด
แป๊บนึงอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกแป้งเค้กนะว่าพ่อโดนเป็นแผลมา
ทำไม
พ่อไม่อยากให้มัน
ฮะมันจะลองเหรอ
อืมเหมือนน้องร้อง
<laughs> เคยแล้วเหรอ
ไม่รู้ อันนี้พูดเฉยๆเดี๋ยวดูว่า พ่อแผลใหญ่มาก พ่อยังกลัวเลย เห็นไหมตอนพ่อจับน้ำแข็งเห็นไหมน้ำแข็งยังเป็นสีอะไร
สีแดง
โอ้โห พ่อยังเฮ้ย พ่อก็ตกใจเฮ้ยทำไมเลือดแข็งเป็น
เลือดกระโชก
เออปกติมันแป๊บเดียวใช่ไหมล่ะมันแต่นี่โอ้โห
ใช่ แบบอันนี้
แต่ว่าใช้น้ำแข็ง
อันนี้กระโชกเลย
ใช้น้ำแข็งแบบประกบให้มันเย็นโอ้โหยังไหลเลือด
แบบกระโชกกระโชก
กระชูเรียกกระชู
กระชู
อ่าพอนอน
แบบนะ
เออนอนรีบนอนไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หาย ตอนที่หมอทำแผลก็เหมือนที่ท่านทำให้พ่อไหม
อืมไม่จะไปรู้
เหมือนอ้าว แต่ตอนที่หมอทำแผลเท้าอะ ล้างล้างแผล
อ๋อ
น้ำเกลือ
ไม่ ไม่เหมือนนะจำไม่ได้
เอออ๋อโอ้โห
แต่รู้แค่ว่า
ไม่ได้ต้อง
ใส่เบตาดีนน้ำยาล้างเกลือ
ก็นี่น้ำเกลือที่ท่านล้างเลยน้ำเกลือเหมือนกัน แล้วก็เบตาดีนเนี่ย
เบตาดีนหมอไม่ได้ใส่ให้ตัน
เออหมอใส่ เออหมอหมอน่าจะแค่ใช้แอลกอฮอล์ล้าง
เออ
ชายคนนี้กระโดดร่มลงมา
เออ